สวัสดีครับ สวัสดีเช้านะฮะวันพุธที่ 16 เมษายนนะฮะ เช้านี้อยู่กับอ.เจริญยนต์เซอร์วิส by อุ๊คุงพัทยานะฮะ วันนี้ มาด้า BT 50 Pro นะคันนี้จะมาทำการ service เช็คระยะแล้วก็ซ่อมบำรุงนะในหลาย ๆ รายการนะครับผมก็งาน service ก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายตัวน้ำมันเครื่องนะฮะเปลี่ยนถ่ายตัวน้ำมันเกียร์ manual นะเปลี่ยนตัว น้ำยาหม้อน้ำนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวท่ออินเตอร์บนนะและอีกอย่างหนึ่งที่จะทำก็คือ เปลี่ยนเทอร์โบนะเป็นเทอร์โบ flex นะปาก 41 มิลนะเป็น 6 ใบซ้อนนะฮะก็เลขไมล์คันนี้ก็220,000แล้วนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 220,000 กว่ากิโลแล้วนะฮะก็เป็นช่วงเลขไมล์ที่ เยอะแล้วพอสมควรนะกับสำหรับรุ่นนี้นะที่ มักจะเจอปัญหาที่เลขไมล์เยอะๆนะฮะก็คือเทอร์โบที่เขาจะเปลี่ยนเพราะว่าเทอร์โบเดิมเริ่มมีอาการเสียงวีดเสียงหอนแล้วนะฮะคือเทอร์โบมันหลวมมันคลอนนะแกนมันรุนแล้วเวลาสตาร์ทเครื่องเร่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 งเครื่องที่ประมาณสัก 1,500 500 รอบมันจะมีเสียงวีดดังตามคันเร่งแล้วนะก็เป็นลักษณะอาการของตัว แกนเทอร์โบที่มันหลวมมันคลอนแล้วที่เขาเรียกว่าเทอร์โบหอนเทอร์โบหอนนั่นแหละฮะมีความสุ่มเสี่ยงแล้วอย่างเงี้ยถ้าฝืนใช้ไปมีโอกาสที่แกนมันจะขาดนะเทอร์โบขาดเนี่ยซึ่ง หลายๆท่านคงประสบพบเจอกับปัญหาเรื่องเทอร์โบขาดแล้วนะเพราะฉะนั้น วิธีการตรวจสอบตรวจเช็คง่ายๆเลยสตาร์ทเครื่องเร่งเครื่องไว้ที่ 1,500 1,800อะไรเงี้ยแล้วมีเสียงวีดดังตามรอบเครื่องนะ ก็ เป็นอาการของตัวแกนเทอร์โบที่มันเริ่มหลวมเริ่มคลอนแล้วก็รีบเปลี่ยนก่อนนะจะได้ไม่ต้องไปกินข้าวลิง นะฮะจะได้ไม่ต้องไปกินข้าวลิงกลางทางระหว่างใช้งานแล้วเกิดแกนเทอร์โบมันขาดขึ้นมานะรถไปต่อไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น ตรวจสอบตรวจเช็คแล้วมีปัญหาก็ให้รีบทำการเปลี่ยนรีบทำการแก้ไขจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับผมประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากที่สุดเพราะว่า ไปเสียกลางทางขาดกลางทางนึกถึงว่าถ้าไปไกลๆขึ้นมา ค่ารถยกค่ารถสไลด์ นะเสียค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อตรวจสอบตรวจพบตรวจเจอว่ามันมีปัญหาก็ให้รีบทำการ แก้ไขนะจะดีที่สุดนะก็จะมีเปลี่ยนเทอร์โบ flex ปาก 11 มิลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็เปลี่ยนตัว ท่ออินเตอร์บนอย่างท่ออินเตอร์บนนี่เขาก็เคยแตกมาแล้ว เคยเปลี่ยนมาแล้วเคยแตกมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาเลยดีฝ่าถึงฮะเปลี่ยนมาแล้วมันเป็นยางแบบนี้ก็มีโอกาสแตกอีกเหมือนเดิมนะครับแตกอีกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นโลหะจะดีที่สุดแล้วเราก็จะทำการ จูนนะ remap ด้วยนะเพราะเรา